เอ๊ะ ครับท่านผู้ชมเช้านี้มาเปิดน้ำ ทำไมน้ำมัน เบาเกิน เดี๋ยวต้องขึ้นไปดูข้างบนก่อน ดูตรงบนโคกเลยครับ ว่าทำไมน้ำมันออกน้อย โอ้โห ท่อแตกนี่เองครับ โอ้ ท่านผู้ชม โอ้เจอสิ่งที่น่าตกใจครับท่านผู้ชม นี่คือร่องรอย ของ พี่ใหญ่ครับ พี่ใหญ่มาเยี่ยม สวนเราแล้วครับ ขึ้นมาตรงโคกนี่เลย ซึ่งเดิมทีจะมีต้นกล้วย งดงามอยู่ <laughs> คงจะชุ่มชื้นเลย ครับ พี่ใหญ่คงจะมาหาอาหารครับ เนื่องจากแล้งมากที่อื่นที่นี่ชุ่มชื้นนะ คงจะเห็นต้นไม้งามๆก็มา แล้วก็ คงจะมาเหยียบท่อที่ว่านี่ครับ นี่ครับ อ๋อต้องซ่อมท่อกัน
ว่าโอ้ยฟังได้อย่างละหก ถึงเจ็ดกิโล
อืม
ฝากไว้กับแม่ธรณีเนี่ย
มีคนตกใจมาดูกัน
ไกล
ครับ เอาเอาเอา ยังไงก็อย่ามา
ไปแต่ว่าอย่ามาเลยเนาะ
ขยายอาณาเขตต่อเลยเด้อพี่ใหญ่ ขอละ เอาที่เจ้าทาง ฝากด้วย อืมนี่ร่องรอยมาอีกรอบนึงครับ
มันก็มาเหมือนกันนะแต่ว่า กล้วยเยอะแยะ ใช่
กล้วยเยอะแต่ไม่กิน
ไม่งามโน่น หลักฐาน
โอ้ ไม่ใช่ไปนอนอยู่ในนี้เหรอ
เออ
นี่คือหลักฐานครับ อืม พวกนี้ไม่เข้า ครับ หลักฐานของเขาเนี่ยกินมาหยกๆเลย โอ้ยนาภูสิทธิ์เอ้ย อย่ามาเลยเนาะ เออ ครับ